หลังจากที่เราซื้อสินค้าจาก tiktok นะครับทีนี้เพื่อนๆคงอยากรู้วิธีการเช็คสถานะสินค้าว่าเราจะเช็คได้อย่างไร ในคลิปนี้จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเปิด tiktok ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆมาที่โปรไฟล์ของตัวเองนะครับแตะที่คำว่าโปรไฟล์หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่ด้านบนนะครับมันจะมีขีด3ขีดอยู่ตรงนี้นะ ให้เราแตะที่ขีด3ขีดที่ตรงนี้กันได้เลยครับต่อจากนั้นให้มาดูด้านล่างนะครับการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะให้เพื่อนๆเนี่ยมาแตะตรงนี้ หลังจากนั้นให้เรานะครับสไลด์เลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะเราไม่ต้องสไลด์แล้วให้มาดูตรงนี้คำสั่งซื้อที่อยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยแตะตรงคำสั่งซื้อเนาะโอเคนะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกตรงที่คำว่าดูทั้งหมดนะครับเพื่อจะดูรายละเอียดทั้งหมดเลยนะแล้วก็มาแตะที่คำว่าดูทั้งหมดตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆแตะตรงนี้เข้าไปได้เลยครับเมื่อเราแตะเข้ามานะครับสถานะมันก็จะแสดงอยู่ที่หน้านี้นะครับอันนี้ของผมได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นคำว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆติดปัญหาเกี่ยวกับสินค้านะครับต้องการพูดคุยกับร้านค้าตรงนี้นะ นี่แตะที่สินค้านะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยสไลด์เลื่อนมาที่ด้านล่างมันจะมีคำว่าติดต่อผู้ขายเผื่อเพื่อนๆเนี่ยซื้อสินค้าและมีปัญหาหรือต้องการจะพูดคุยกับทางร้านค้าต้องการติดต่อร้านค้าให้แตะปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเด้งไปที่ในส่วนของช่องทางแชทเนาะเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะไปแชทพูดคุยกับทางร้านค้าได้ช่องทางนี้หรือว่าติดต่อเกี่ยวกับสินค้าได้ครบหรือได้ไม่ครบหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือว่าต้องการจะพูดคุยกับทางร้านก็ติดต่อช่องทางนี้กันได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมมีการแบ่งหมวดหมู่อยู่ใน playlist นะครับเพื่อนๆสนใจข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกดูในนี้ได้นะครับผมแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้แล้วเพื่อนๆก็ไปเลือกดูกันแล้วกันนะครับ